สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะคะทุกคน สบายดีกันไหมคะ ออกกำลังกายกันนะ วันนี้ออกกำลังกาย เอ่อ สิบนาทีนะคะ แกว่งแขนตอนเช้า รอพระใส่บาตรก็แกว่งแขนไปนะคะ วันนี้ฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำมากเลย ตกทั้งคืนเลยค่ะ ตกทั้งคืนเลย น้ำก็ระบายไม่ลงกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเช้านี่คงจะวุ่นวายกันแหละ แต่ก็ตกไม่มากนะ ตกเม็ดอ่อนๆแบบปล่อยๆ แต่ก็ตกทั้งคืนหลับสบาย ไม่ตื่นเลยอ่ะ ไม่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเลยนะ หลับสบายดีเลย วันนี้เรามาคุยอะไรกันดีนะ ก็คุยสัพเพเหระไปนั่นนะคะ ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันก็แล้วกันนะคะ ท้องฟ้าโปร่งใส นะ ตอนนี้ เพราะว่าฝนตกหมดแล้ว ฟ้าครึ้มตกเมื่อคืน ก็โปร่งใสดี แต่พระอาทิตย์ยังไม่ออกดีนะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมง กว่าๆนิดหน่อยนะคะ ก็ คุยเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง เอ่อ บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กก็แฉแหลกเลยเนาะ แฉแหลกลานเลย อืม คิดว่าดีหรือไม่ดี ก็ยังว่าแหละ คนเรานี่ มันก็อยู่ที่พวกมากลากไปเหมือนกันเนาะ พวกมากก็ชนะไป บางทีผิดก็ชนะไป พวกน้อยนี่ก็ แพ้ไป ส่วนใหญ่คนดีมันก็จะน้อยอะนะ คนดีมันก็จะมีน้อยอะ คนเลวมันก็จะมีเยอะอะ เออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สมัยนี้นะ สมัยนี้อยู่ยากค่ะ อยู่ยาก อยู่ยาก อยู่ยากมากๆ เนาะ ก็เอาพอดีพอดีกลางๆค่ะ ชายแดนเป็นยังไงชายแดน จะยิงกันอีกไหม จะได้ไหม จะได้คืนไหม บ้านหนองจาน จะยังไง ก็เฝ้าระวังกันไป เนาะ สแกมเมอร์ล่ะ สแกมเมอร์ มิจฉาชีพ รู้สึกยังมีอยู่นะ ไอ้โทรมาเนี่ย ทำไมมันท้าทายมากเลยนะ ทำไมมันท้าทายขนาดนั้นเนาะ โทรมาหลอกลวงคนเนี่ยยังมีอยู่เลย มาในรูปต่างๆนะ ทุกคนระวัง ระวังด้วย ทั้งๆที่รู้นะบางทีอ่ะ รู้นะว่าถูกหลอก แต่ก็ยังโดนหลอกจนได้ เออ มันเป็นไปซะอย่างนั้นน่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ก็เชื่อใจอะไรใครไม่ได้อะเนาะ ทุกคนว่าไหม เชื่อใจอะไรไม่ได้จริงๆ เชื่อ ใจคนเนี่ยมันยัง ยาก ลึกนักนะ เออ ก็คบคนดีๆค่ะ คนไหนไม่ดีก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้คนไม่ดีออกไปจากชีวิตเรานะ อย่างนี้เลยอธิษฐานกันเลย อธิษฐานจิตกันเลย วันนี้ก็อธิษฐานจิตนะคะ ใครที่ขายของขาย ของอ่ะ เข้ามาฟังอ่ะในคลิปนี้ ขอให้ขายดีเป็น เรียกว่า เอ่อ เข้ามาฟังแล้วอ่ะ ก็ ให้สิ่งดีๆอ่ะ สิ่งดีๆกับคนฟังอ่ะ ขอให้ คนฟังได้รับส่วนบุญกุศลไปด้วย ถ้าขายของอยู่ก็ขายของดีเลยค่ะ วันเนี้ย วันนี้ต้องขายของดีล่ะ อธิษฐานให้ทุกคนนะคะ ให้ได้รับสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ วันนี้เราก็คุยแบบ ปัจจุบันปัจจุบันไปเนาะ คุยเรื่องปัจจุบันไป เราจะ คุยแบบ เรียกว่าไง ไม่ซีเรียส เออ เราไม่ซีเรียส ดีไหมคะ คุยแบบ อ่า เหตุการณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันไปเนาะ ความหลังความ อนาคต ความหลัง อนาคต อดีต ปัจจุบัน อดีต อนาคต ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเนาะ ใช่ไหมคะ เราเอาปัจจุบันไว้ค่ะ ปัจจุบันนี้มีความสุขนะคะ บั้นปลายชีวิตแล้ว เออ เอาชีวิตให้มีความสุขไปวันๆก็พอแล้วอ่ะทุกคน อย่าไปโลภโมโทสันนะ โลภโกรธหลงละลงให้ได้ค่ะทุกคน อย่าลืมออกกำลังกายนะ ทำจิตใจให้ผ่องใส เราชาวพุทธนะคะ เราชาวพุทธ ปฏิบัติธรรม ฟังธรรมะไปทุกๆวันค่ะ บั้นปลายชีวิตแล้ว อย่าไปหวังอะไรมากมาย แล้วมันจะผิดหวังนะคะ เราต้องปล่อยวางให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็เดือนหน้าคงจะได้ไปเที่ยวแล้วค่ะ ก็ยังไม่รู้อ่ะ อืม จะยังไงวันที่เท่าไหร่เนาะ ก็อยากไปเปิดหูเปิดตา อยากไปขับรถ เออ ก็จะได้ไปอยู่นะคะทุกคน อ้าวแป๊บเดียวหกนาทีแล้ว คุยไปคุยมา ก็เหตุการณ์ปัจจุบันนี่ก็ พยายามระวังตัวจากมิจฉาชีพนะ เพราะว่ายังมีอยู่ ได้รับมาสองสามครั้งแล้ว ขนาดปราบเนี่ย มันท้าทายอ่ะ ท้าทายระบบจริงๆเนาะ ทำอะไรมันไม่ได้เลยอย่างไร อยู่ในประเทศไทยนี่แหละเยอะแยะเลย คนไทยหลอกคนไทยด้วย ไม่สงสารกันเลยเนาะ ใจร้ายมาก <laughs> ใจร้ายจริงๆ ใจร้ายทำไมอ่ะ กับคนไทยเนี่ยฮะ โอ้ ขอร้องให้เลิกเถอะนะ อย่าเลย อย่าใจร้ายกับคนไทยเลย ช่วยกันดีกว่า แบ่งปันกันดีกว่าเนาะ ขอจบคลิปนะ เพียงแค่นี้แปดนาทีแล้ว คุยแป๊บเดียว อ่านวันนี้อาจจะไร้สาระไปนิดนึงนะ แต่ก็ให้ข้อคิดสะกิดเตือนใจกันไว้นะคะ ว่าทำดีกันไว้ อธิษฐานจิตให้คนดีเข้ามาหาเราคนเลวร้าย อย่าได้ทำร้ายเราได้เนาะ ทำดีเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวแล้วกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดี